วันนี้เรามารีวิวรถยางลบอีกคันหนึ่งนะครับ ก่อนจะดูอย่าลืมทำบุญกับ UNICEF Donation นะครับ บริจาคให้ UNICEF ผ่านธนาคารกรุงเทพธนาคารกรุงไทยธนาคารกรุงศรีธนาคารกสิกรไทย และไทยพาณิชย์นะครับ หรือสแกน QR code นี้ก็ได้นะครับ จะสแกนอันนี้ก็ได้นะครับ UNICEF Donation นะครับ ก็จะเข้าไปนะฮะอันนี้ก็สามารถบริจาคให้ UNICEF ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ UNICEF ช่วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องยารักษาโรคนะครับ อาหาร แล้วก็การศึกษาแล้วก็ความปลอดภัยของเด็กๆ ในประเทศที่เป็นสงครามนะครับฝากทุกท่านด้วยช่วยกันทำบุญนะครับขอบคุณครับ วันนี้รีวิวรถยางลบจ้า คันนี้เป็นรถที่ทำจากยางลบนะครับ เป็นยางไม่ใช่ยางลบนะเขาเรียกว่ายางอะไรผมก็ไม่แน่ใจเป็นยางนะครับ เป็นรถที่เป็นยางคันนี้เป็นยาง สวยดีนะฮะไว้ให้เด็กเขาเล่นๆกันนะเนาะสนุกดี ก็วันนี้เราก็มีรีวิวนะรถที่เป็นยางเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการดูนะครับกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ อย่าลืมติดตามชมนะครับ เราจะพยายามรีวิวให้ครบทุกคันนะครับ คลิปจะยาวมั่งสั้นมั่งสั้นมั่งยาวมั่งต้องกราบขออภัยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราไม่รีวิวนี่รีวิวให้แล้วนะเธอรีวิวให้แล้วนะจ๊ะนี่นะครับเป็นรถเป็นยางนะครับ อันนี้ในเมืองไทยไม่น่าจะมีขายเท่าไหร่เนาะไฟสว่างแล้วเย่ผมว่าใช้แฟลชข้างนอกดีกว่านะอันนี้มันสะท้อนเกินไปเนาะโอเค แต่ก็สวยงามนะครับทุกท่านอันนี้เป็นรถยางลบนะครับเดี๋ยวจะหาไม่จริงนี่เป็นรถยางนะครับไม่ใช่ยางลบเป็นยางนะแต่ว่าโครงเขาเป็นพลาสติกฮะข้างล่างเป็นพลาสติกข้างบนเป็นยาง สามารถแทะได้ในระดับหนึ่งนะฮะแต่อย่าแทะเยอะ น่าจะโดนแทะไปบ้างแล้วนะไม่เป็นไรช่างมันนะอย่าไปคิดมาก อย่างน้อยเราก็ได้มาเล่นนะขอบคุณมากครับท่านที่เอามาแบ่งให้เรารีวิวนะครับ ขอบคุณมากๆเลย สวยนะฮะสวยดีเห็นแล้วนึกถึงเด็กๆเนาะอันนี้เป็นของเล่นเด็กนะฮะเพราะว่าแทะได้ไม่กัดเหงือกเห็นไหมฮะเป็นยางแทะได้ไม่กัดเหงือกแต่ล้อนี่น่าจะกัดเหงือกได้เหมือนกันไม่แน่ใจเหมือนกันนะอาจจะเป็นพลาสติกชนิดเคี้ยวได้ก็ได้นะไม่แน่ใจเดี๋ยวทุกท่านไปว่าเราสามารถถอด body ไปใส่คันอื่นได้นะครับเห็นเปล่าล้อก็ถอดได้หมดเลยนี่นะฮะถอดปุ๊บใส่ปั๊บได้รถแล้วนะครับง่ายมากๆเลยทุกท่านโอเคนะครับวันนี้เรารีวิวรถยางลบให้ดูกันแล้วนะครับรถยางสิไม่ใช่ยางลบเหมือนโอ้นะฮะรถยางนะรีวิวให้เรียบร้อยแล้วนะครับหวังว่าจะเป็นที่ถูกใจทุกท่านนะครับวิ่งได้ด้วยนะวิ่งได้วิ่งได้ทุกคันวิ่งได้นะครับลืมรีวิววิ่งขอโทษด้วยครับ push push อ้าวลื่นดีโอเคทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับบริจาคให้ยูนิเซฟด้วยก็ดีนะขอบคุณครับ